จะเป็นยังไงเมื่ออยู่ดีๆต้องไปแต่งงานกับลูกสาวมาเฟียงานนี้เฮียจะรอดหรือร่วงสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า You May Not Kiss the Bride และอยู่ดีๆทำไมเขาต้องไปแต่งงานกับเธอถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับไบรอันหนุ่มช่างภาพที่มักรับงานถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงให้กับบรรดาเหล่าไฮโซไฮซอโดยจะมีผู้ช่วยสาวที่ชื่อว่าธัญญาที่ดูจากทรงแล้วก็ไม่รู้มึงช่วยงานหรือช่วยเป็นภาระกูหลังจากนั้นเราก็จะได้พบกับเฮียวาดิกเจ้าพ่อมาเฟียจากโครเอเชียที่วันนี้เขานัดตำรวจตม.2 คนเพื่อขอติดสินบนในการทำกรีนการ์ดเพื่อจะได้เป็นพลเมืองของอเมริกาและทำธุรกิจของเขาอย่างสะดวกแต่ดูเหมือนไอ้เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนจะไม่เอาด้วยวาดิกจึงสั่งให้ลูกน้องคนสนิทของเขาอย่างไอ้บลิกสุดโหดหาทางอื่นที่จะได้กรีนการ์ดมากลับมาที่ไบรอันเขากำลังวุ่นกับการถ่ายรูปไอ้น้องหมาหน้าโหดตอนนั้นเองก็มีลูกค้าอีกรายหนึ่งมาถึงไบรอันจึงสั่งให้ธัญญาไปรับลูกค้าแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งให้เข้ามาเพราะกลัวว่าอีหมาโหดตัวนี้จะไปแดกแมวเขาแต่อีน้องธัญญาก็ซุ่มซ่ามอยู่ดีๆพาอีเจ๊หัวตีกระบังเดินเข้ามาพร้อมกับแมวของเธออีหมาโหดเห็นก็วิ่งไล่กัดแมวจนสตูพังเละเทะไม่มีชิ้นดีแถมแมวอีเจ๊ก็โดนกัดเกือบตายชิบหายกันไปทั่วหน้าตอนนั้นอีธัญญาก็มาขอตัวกลับบ้านก่อนหลังจากสร้างความชิบหายทิ้งไว้แถมดูเหมือนเธออยากจะได้ไบรอันเป็นผัวอีกด้วยแต่ดูเหมือนไบรอันจะไม่ได้คิดกับเธอแบบนั้นต่อมาไบรอันกำลังไปให้อาเจกแถวเยาวราชฝังเข็มคลายความเครียดให้แต่อยู่ดีๆก็มาโดนมาเฟียสองคนหิ้วปีกไปมันพาเขามาพบกับวาดิกวาดิกก็บอกไม่ต้องตกใจนะไอ้หนุ่มที่กูอุ้มมึงมาไม่ได้จะเอามาฆ่าแต่มึงไปทำแมวเมียกูอาการสาหัสไบรอันก็พยายามจะขอโทษที่ทำแมวเธอบาดเจ็บและบอกว่าเขาจะหาทางชดใช้ให้ไอ้วาดิกก็บอกว่ามึงไม่ต้องพูดกูมี solution มาเสนอมึงข้อหนึ่งก็คือกูจะเอามึงไปถ่วงน้ำหรือข้อ2มึงต้องมาแต่งงานกับลูกสาวกูเพราะว่าอัวนั้นต้องการกรีนการ์ดหลังจาก1ปีมึงจะไปทำอะไรก็ได้เรื่องของมึงแต่แน่นอนการแต่งงานนี้เป็นแค่การแต่งงานปลอมๆเพราะจริงๆแล้วเฮียวาดิกอยากจะยกลูกสาวคนนี้ให้ไอ้บิ๊กลูกน้องคนสนิทของเขาดังนั้นมึงห้ามทำอะไรผิดผีไม่อย่างนั้นมึงได้เป็นผีไม่ผิดแน่ไบรอันพยายามจะปฏิเสธแต่วาดิกก็บอกให้มันเลือกดีๆเลือกผิดมีหวังมึงได้ไปนอนฟังกุศลธรรมมาแน่ไอ้หนุ่มหลังจากกลับมาถึงบ้านคืนนั้นไบรอันก็โทรหาแม่กะว่าจะขอกำลังใจแม่ซะหน่อยว่าเขาโดนบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวมาเฟียไม่งั้นเขาก็ต้องโดนฆ่าแต่อีแม่ก็บอกลูกสาวมาเฟียก็รวยสิวะมึงแต่งแต่งไปเฮ้ยยังไงเองก็ไม่มีสาวอื่นอยู่แล้วนี่แหมอีแม่รักกูมากเหลือเกินวันต่อมาเขาจึงกลับไปหาเฮียวาดิกเฮียก็มอบแหวนมั่นให้เขานั้นเก็บไว้และบอกว่าอีก2อาทิตย์จะถึงวันแต่งงานให้ไปเตรียมตัวซะให้เรียบร้อยเขาก็มาบอกอีน้องธัญญาว่าเขากำลังจะแต่งงานธัญญาก็งอแงว่าคุณจะทิ้งฉันได้ยังไงแล้วไปเจอกันตอนไหนทำไมฉันไม่รู้ไบรอันบอกว่าหนึ่งเลยนะธัญญากูไม่เคยเป็นแฟนกับมึงมึงอย่ามานอเรื่องที่สองเรื่องที่เขาจะแต่งงานนั้นมันค่อนข้างจะซับซ้อนอธิบายยากอีน้องธัญญาก็งอนแล้วก็บอกว่าเราจะได้เห็นดีกันอะไรวะเนี่ยไบรอันงงต่อมาไบรอันก็มาพบกับบิ๊กมันก็พยายามติวเข้มเรื่องราวการคบแบบปลอมๆเผื่อว่าเจ้าหน้าที่จะถามและไอ้บิ๊กก็ย้ำกับเขาว่าถ้ามึงแตะต้องเธอแม้แต่ปลายนิ้วแล้วล่ะก็กูจะสับมึงให้เป็นชิ้นๆเลยไอ้ลูกหมาไบรอันก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเธอเป็นยังไง วันนี้เขามานัดพบกันที่ผับพอไปถึงเขาก็ได้พบกับสาวคนหนึ่งที่ฟันใหญ่อย่างกับเล็บตีนไดโนเสาร์เขาก็คิดในใจชิบหายแล้วไหมล่ะถ้าเป็นสาวคนนี้มีหวังชีวิตกูอับปีแน่แต่พอไบอันไปถามชื่อเธอเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ชื่อมาชาไบอันก็โล่งใจฟันกูไม่ต้องบวกกับเล็บตีนไดโนเสาร์แล้วตอนนั้นก็มีสาวสวยผมทองไบรอันก็นึกว่าใช่เธอไหมล่ะถ้าใช่ก็แจ่มเลยแต่ปรากฏว่าเธอเดินเลยไปหาผัวเธอที่รออยู่ที่บาร์แต่แล้วตอนนั้นเองก็มีสาวมาสะกิดหลังเขาพอหันมาเขาก็ได้เจอกับมาชาสาวผมน้ำตาลตาคมผมยาวไบรอันถึงกับตกตะลึงในความงามแงะของเธอตอนนั้นทั้งคู่ก็ไปนั่งคุยกันแล้วมาชาก็ได้บอกกับไบรอันว่าจริงๆเธอก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานหรอกแต่เป็นแผนการของพ่อเธอไอ้บิ๊กหน้าโหดนั้นเธอก็ไม่ได้ชอบตอนนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่จากตม.2 คนสะกดรอยตามพวกเขาทั้งคู่ก็เลยต้องตีเนียนให้เหมือนว่าเราสนิทกันมานานทั้งคู่พยายามมาเต้นรำตบตาแต่ไอ้หาริกก็มายืนจ้องตาขวางทำให้ไบรอันต้องรีบปล่อยตัวเธอมันปลีกตัวออกมาเจ้าหน้าที่2คนก็เดินตามมาขอคุยกับไบรอันทั้งคู่มาสอบถามเรื่องราวระหว่างเขากับมาชาเพื่อจะหาข้อพิรุธแต่ไอ้ไบรอันมันก็ท่องบทมาอย่างดีก็เอาตัวรอดมาได้คืนนั้นไบรอันกลับมาถึงห้องเปิดไปก็ต้องตกใจเพราะเจออีน้องธัญญาใส่ชุดเสือดาวจะมาขย้ำกูถึงเตียงมันก็บอกว่าเธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยแล้วก็รีบไล่เธอออกไปจากห้องดูเหมือนว่าอีน้องธัญญาจะไม่ยอมเสียเขาไปง่ายๆเพราะว่าคงอยากได้เขาเป็นผัวนั่นเองและแล้วก็มาถึงงานแต่งงานของเขากับน้องมาชาที่ในงานก็มีแขกมาร่วมงานมากมายและดูเหมือนว่าไอ้ไบอันก็จะแดกเหล้าไปไม่น้อยโดยที่ในงานเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าหน้าที่ตม.ทั้งสองคนก็มาปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อสังเกตการอีกด้วยตอนนั้นแขกในงานก็เริ่มบิวให้บ่าวสาวนั้นจูบปากกันด้วยความที่ไบอันก็แอบชอบสาวมาชาอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ลังเลไอ้บิ๊กเห็นก็เกิดหึงจะเดินมาช้อนหน้ามึงแต่ก็ถูกเฮียวาดิกห้ามไว้เดี๋ยวความแตกหลังจากแต่งงานทั้งคู่ก็บินไปฮันนีมูนที่หมู่เกาะตาฮิติแต่เครื่องที่พวกเขาต้องบินต่อไปนั้นก็เกิด delay เพราะสภาพอากาศที่แปรปรวนไบรอันก็ถามพนักงานว่าพอจะมีทางไหนไหมที่จะไปต่อได้ในสภาพอากาศแบบนี้พนักงานสาวจึงแนะนำให้เขารู้จักกับเออร์เนสโตเขาสามารถพาทั้งคู่บินไปได้มาชาก็ถามว่ามึงไหวแน่นะสภาพมึงไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือแต่เขาก็บอกเชื่อมือผมได้ไม่เคยมีใครตายเพราะใช้บริการผมว่าแล้วมันก็พาทั้งคู่ขึ้นฮอของมันแล้วก็ฝ่าพายุฝนฟ้าก็ผ่าเปี้ยงๆทั้งคู่ก็นั่งเก่งจนเยี่ยวเหนียวแต่ดูเหมือนว่าไอเออร์เนสโตก็จะไม่สะทกสะท้านแล้วก็บอกว่าชิวๆมันบอกว่าเครื่องโดนฟ้าผ่าระบบขัดข้องแต่ไม่ต้องห่วงผมจะบินตกนิ่มๆสุดท้ายมันก็ต้องเอาเครื่องลงกลางป่าเครื่องกระแทกแต่ก็ไม่แรงทั้งคู่ก็รอดมาได้และมันก็พาทั้งคู่นั่งรถต่อมาฝ่าดงขี้โคลนหน้ากูเละเป็นเมาคีลูกหมาป่าเลยอีเวนกว่าจะถึงรีสอร์ทก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่รอดมาได้มาถึงไอเออร์เนสโตก็ขอทิปกูอีกอีห่าพากูเกือบตายส่วนมาชาก็ไม่รอเช็คอินเลยนะเธอเธอโดดลงน้ำพุของรีสอร์ทล้างหน้าล้างตัวสักขาวโบ๊ะจนพี่ไบอันของเราเห็นก็ของขึ้นปึงปังอยากจะปะทะท้องน้อยตัดมาทั้งคู่ก็ได้ห้องพักไบอันก็มอบไวน์ให้เธอขวดหนึ่งเพื่อฉลองการแต่งงานถึงแม้ทั้งคู่จะรู้ดีว่าก็เพื่อวีซ่าของพ่อมันก็เท่านั้นทั้งคู่ก็ดื่มไวน์แล้วก็นอนคุยกันเกี่ยวกับความฝันและ passion ของทั้งคู่คุยกันเพลินๆบนเตียงจนไบอันเกือบจะเผลอปล่อยตัวปล่อยใจแต่ด้วยความกลัวตีนเขาจึงหยุดความรู้สึกไว้แล้วก็ขอตัวออกมานั่งที่บาร์คนเดียวตอนนั้นเองก็มีสาวเสิร์ฟนามว่าลานี่มาถามพ่อหนุ่มว่าทำไมมานั่งคนเดียวละฮือไบรอันจึงบอกว่าเขามาฮันนีมูนแต่แฟนเขานอนอยู่ในห้อง ลานี่ก็บอกทำไมปล่อยให้เมียนอนอยู่คนเดียวแบบนั้นมันไม่ควร มานี่เธอจะสอนเขาเต้นรำให้ไปใช้เต้นกับแฟนทั้งคู่ก็มาเต้นรำกันแต่จังหวะไม่ดีที่มาชาเดินมาเห็นก็นึกว่าเขาไปหลีผู้หญิงอื่นไบรอันพยายามไปขอโทษเธอแต่เธอก็ดูเหมือนจะงอนแล้วก็บอกว่าใช่สิคุณไม่ต้องแคร์หรอกเพราะยังไงการแต่งงานนี้มันก็จอมปลอมอยู่แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นลานี่ก็ไปเจอไบรอันอีกครั้งเธอรู้สึกผิดที่ทำให้เขากับแฟนต้องทะเลาะกันจึงเอาแผนที่หาดลับบนเกาะไปให้ไบรอันไปใช้ง้อเธอหลังจากกลับไปถึงห้องมาชาก็ดูเหมือนจะหายงอนไบรอันแล้วแล้วก็ให้ไบรอันนั้นทาครีมที่หลังให้เขาเลยได้จังหวะชวนเธอไปที่สถานที่สุดโรแมนติกตามแผนที่ที่ได้มาทั้งคู่ก็เดินไปถ่ายรูปเล่นกันไปอย่างสนุกสนานดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็จะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงชายหาดลับที่มีน้ำสีฟ้าสุดสวยที่ไบรอันก็เกิดคึกแก้ผ้าวิ่งลงไปเล่นในน้ำทะเลมาชาก็เลยแกล้งเขาเอากางเกงเขาไปซ่อนวิ่งหนีไปอยากได้ก็ตามมาเอานะพนุ่มแต่แล้วตอนนั้นเองมาชาก็ถูกชายลึกลับสองคนนั้นจับตัวไปส่วนไบรอันก็นึกว่ามาชานั้นกลับไปที่โรงแรมแล้วเขาจึงรีบกลับมาพนักงานก็บอกว่าเมียคุณอยู่ในห้องโดยที่เราก็จะเห็นว่าตอนนั้นเองไอ้บิ๊กก็ได้ตามมาถึงที่โรงแรมแล้วไบรอันเข้าไปในห้องแต่สาวที่รอเขาอยู่กลับไม่ใช่มาชาแต่เป็นอีน้องธัญญาคนดีคนเดิมเพิ่มเติมก็คือความยั่วเมื่อไหร่จะได้มึงเป็นผัวสักทีแต่ไบรอันก็บอกว่าเธอตอนนี้ไม่สะดวกโว้ยเขาก็พยายามไล่เธอออกไปตอนนั้นมาชาก็โทรเข้ามาแต่พอรับสายกลับเป็นเสียงของผู้ชายโทรมาเรียกค่าไถ่บอกว่าถ้าอยากได้เธอคืนแล้วล่ะก็มึงก็จ่ายเงินมา10 ล้านเหรียญแต่ไบรอันก็บอกกูจะไปหาจากไหนมาให้มึงไอ้โจรก็บอกไม่รู้แหละมึงไปหามาให้ได้ไม่อย่างนั้นมึงบอกลาเมียคนสวยของมึงได้เลยและแล้วเราก็จะเห็นว่าชายที่ลักพาตัวมาชาไปนั้นก็คือไอ้ตำรวจตม.ทั้งสองคนนั่นเองตอนนั้นลานี่ก็มาที่ห้องไบรอันก็ถามเธอว่ามีส่วนรู้เห็นกับการลักพาตัวนี้หรือเปล่าเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องและเสนอตัวที่จะช่วยโดยตัวเธอเองและลูกพี่ลูกน้องเธอนั้นรู้ทางหนีทีไล่บนเกาะนี้เป็นอย่างดีตอนนั้นไอ้บิ๊กก็ตามมาถึงที่ห้องและพยายามจะตามหามาชาแต่ก็ไม่พบเธอไอ้ไบรอันก็บอกว่าเธอนั้นอยู่ที่สระน้ำแต่พอไอ้บิ๊กไปถึงก็ไม่เจอมันไปเจอกับน้องธัญญาก็เลยจับมาถามจนได้รู้ความจริงตอนนั้นไบรอันหนีไปเจอญาติของลานี่ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือพี่บ่าวเออร์เนสโตนั่นเองที่เกือบพากูตกเครื่องบินมาตอนต้นเรื่องแต่ตอนนี้ถ้าไม่หนีมีหวังไอ้บิ๊กฆ่าเขาตายก่อนแน่ทั้งหมดจึงรีบขับรถหนีมาส่วนไอ้โหดบลิกก็ตามมาติดๆมันพยายามยิงใส่รถของเขาแต่เออร์เนสโตก็โชว์ skill ยิงโต้อย่างชิวๆขับรถหนีเข้าป่าด้วยความชำนาญทางกว่าเออร์เนสโตก็พาทั้งหมดนั้นหนีมาได้พวกเขารีบวิ่งไปขึ้นฮอและขับหนีมาและดูเหมือนน้องธัญญาก็จะเจอหนุ่มใหม่ที่โดนใจเธอซะแล้วไอ้บิ๊กก็โทรกลับไปบอกกับวาดิกว่ามาชาลูกสาวของเขานั้นโดนลักพาตัวไปทั้ง4คนพอขึ้นไปบนฮอก็บินหาตัวของมาชาแต่พวกเขาก็ไม่เจอเบาะแสแล้วก็พากันมาจอดพักที่ชายหาดเออร์เนโตก็ไปโชว์ skill การหาอาหารโดยการเอาปืนพกไปยิงปลาในทะเลไบอันก็บอกนี่พี่มึงเป็นแลมโบ้หรือเปล่าเนี่ยน้องธัญญาเห็นแล้วก็ยิ่งน้ำเดินอยากได้เฮียมาเป็นผัวมากขึ้นไปอีกวันต่อมาวาดิกก็โทรมาหาไบรอันเขาก็บอกว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อนำตัวลูกสาวคุณกลับคืนมาและเราก็จะได้เห็นว่าแท้จริงแล้วไอ้บลิกมันทรยศและร่วมมือกับไอ้ตำรวจตม.เพื่อจะเอาเงินและอยากจะฮุบสมบัติของวาดิกไว้ตอนนั้นไบรอันจึงตัดสินใจออกไปตามหามาชาเพียงลำพังโดยที่ตอนนี้มาชาได้แก้มัดตัวเองจนหลุดและได้นำสารเคมีที่อยู่ในห้องที่เธอโดนขังมาผสมกันพอเธอเรียกให้พวกตำรวจนั้นเข้ามาเธอก็จัดการสาดสารเคมีใส่หน้ามันส่วนอีกคนเธอก็ล่อด้วยกระดานโต้คลื่นจนมันนั้นสลบไป มาชาวิ่งหนีไปต่อมาไบอันก็ตามมาถึงที่ แต่ก็ไม่เจอเธอเจอแต่แหวนหมั้นที่ทำตกไว้ ไม่นานนักไอ้บิ๊กก็ตามมาถึงไบรอันที่แอบอยู่ก็ได้ยินไอ้บิ๊กคุยโทรศัพท์เขาจึงรู้ว่าไอ้ห่านี่มันเป็นตัวโกงพยายามจะหักหลังวาดิกแต่แล้วตอนนั้นเองโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นไอ้บริกจึงรู้ตัวและเปิดฉากยิงใส่เขา แต่ตอนนั้นไบอันก็ขโมยรถของมันขับหนีออกมาได้ก่อน เขาขับมาและบังเอิญเจอกับมาชาที่กำลังถูกไล่ล่าโดยไอ้ตำรวจเลวทั้งคู่ก็พากันหนีจนไปเจอเรือก็ได้ช่วยกันพายหนีมา ทั้งสองคนพายเรือจนถึงเช้า ตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้เจอกับชนเผ่าพื้นเมือง พวกชนเผ่าก็ต้อนรับพวกเขาให้ทั้งอาหารและจัดงานเลี้ยงต้อนรับ คืนนั้นทั้งคู่ก็ได้เต้นรำกัน และตอนนี้ไบอันก็ไม่คิดจะเก็บความรู้สึกของเขาไว้แล้ว เขาได้บอกว่าเขานั้นหลงรักมาชามากเพียงใด และคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ซัมบลาห้าเฮกันเรียบร้อย พอเช้าวันรุ่งขึ้นไอ้บิ๊กกับไอ้ตำรวจเลวอีกคนก็ตามมาถึงที่หมู่บ้านของชาวเกาะ ทั้งสองคนจึงต้องรีบหนีต่อมา จนในที่สุดทั้งคู่วิ่งหนีไปถึงตรงหน้าผา ตอนนั้นไอ้บิ๊กก็ยิงตำรวจเลวอีกคนหนึ่งตาย และแกล้งทำเป็นว่ากูนี่แหละเป็นฮีโร่มาช่วยเธอนะมาชา แต่เธอก็รู้ทันว่ามึงนี่แหละตัวการที่จ้างทั้งสองคนมา มันก็บอกว่ามันทำทั้งหมดเพื่อเธอ เพื่ออนาคตของเราทั้งคู่จะได้ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของพ่อเธอ มาชาก็บอกว่าถึงแม้มึงจะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายบนโลก เธอก็จะไม่มีทางแต่งงานกับมัน ไอ้บิ๊กก็โมโหเมื่อได้ยินคำนั้น และกำลังจะยิงไอ้ไบอันทิ้ง แต่ตอนนั้นเองเฮลิคอปเตอร์ของเออร์เนโตก็โผล่มา ไอ้บริกก็ตกใจไบอันได้จังหวะจึงเข้าไปชาร์จจนปืนตก แต่ด้วยความที่ตัวมันใหญ่กว่าไบอันก็สู้ไม่ค่อยจะไหวหรอก ตอนนั้นมาชาจึงหยิบปืนขึ้นมา และยิงไปโดนหลังของไอ้บริก แต่ทั้งคู่ก็พลาดตกลงมาจากหน้าผา ไอ้บิ๊กตกลงไปกระแทกหินตายคาที่ ส่วนไบอันนั้นตกลงไปในทะเลกระแสน้ำโคตรโหดใครเห็นก็นึกว่าตายแน่ แต่แล้วเขาก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำและทั้งคู่ก็ถูกพาตัวกลับไปที่สนามบิน ตอนนั้นเฮียวาดิกก็รออยู่แล้ว ตอนแรกไบอันก็ถูกลากไปซ้อม แต่มาชาก็ห้ามไว้ และเธอก็บอกว่าเธอได้ไบอันนี่แหละช่วยชีวิตเธอไว้ เธอเดินเข้าไปกอดเขา แม่ของมาชาจึงพอจะมองออกแล้วว่าลูกสาวเธอ ชอบไอ้หนุ่มคนนี้เข้าให้แล้ว แต่ตอนนั้นไบรอันก็คิดว่าเขาคงไม่เหมาะกับครอบครัวมาเฟียของเธอสักเท่าไหร่ เขาจึงได้ตัดสินใจคืนแหวนหมั้นเธอไป และปฏิเสธแผนการแต่งงานในที่สุด หลายเดือนต่อมาเขากลับมาทำงานถ่ายรูปเหมือนเดิม ส่วนมาชาก็เดินตามฝันของเธอด้วยการเป็นนักเต้น ถึงแม้ภายในใจของเธอตอนนี้จะคิดถึงไบรอันสุดหัวใจ วันนั้นเธอซ้อมเต้นเสร็จและเดินออกมาจากสตู ก็ได้เจอกับไวน์ขวดเดิมที่ไบรอันนั้นเคยซื้อให้ และเมื่อเธอได้มองลงมาด้านล่าง เธอก็ได้เห็นชาวเกาะที่เธอกับไบรอันเคยไปร่วมสุขร่วมทุกข์กันมากำลังขับร้องบทเพลงสุดโรแมนติกที่พวกเขาสองคนนั้นเคยฟังร่วมกัน สุดท้ายไบรอันก็ปรากฏตัว และคราวนี้เขาไม่สนแล้วว่าครอบครัวของเธอจะเป็นใคร เขาจะขอทำทุกอย่างที่มีเธออยู่ข้างกาย และดูเหมือนสุดท้ายทั้งคู่ก็จะได้ครองรักกันด้วยความสมัครใจ ไม่ต้องมีผลประโยชน์หรือข้อแม้ใดๆ มาเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง You May Not Kiss the Bride ความสัมพันธ์ที่มีรากฐานอยู่บนผลประโยชน์นั้น ไม่อาจจะยืนยาวได้ หากไม่ได้มีความรักกันอย่างจริงใจแล้วล่ะก็ และเพื่อนๆล่ะครับได้เจอความรักดีๆแล้วหรือยังถ้ายังก็ขอให้เจอคนนั้นไวๆก่อนหน้าหนาวนะจะได้ไม่เหงาสำหรับภาพยนตร์เรื่อง You May Not Kiss the Bride ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2011 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.4 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ร่วมเป็นกำลังใจให้ถึง 1 ล้าน sub ไวๆด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะ donate เป็นค่าน้ำค่าขนมแล้วล่ะก็ ผมก็จะขอกราบแนบอกอย่างสุดซึ้ง แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเรกันตาตานิฮาเมตเมกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่ากันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ